มิตซูบิชิ ไทรทัน สี่ประตู S Limited สวัสดีครับ วันนี้พบกับกายอยากขายกายจัดให้กันอีกแล้วนะครับผมแต่ก่อนที่จะไปดูเรื่องราวของวันนี้รบกวนลูกค้ากดไลค์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับวันนี้กายจะมารีวิวเจ้า Mitsubishi TRITON สี่ประตูรุ่น S Limited นะครับผมและวันนี้ที่กายจะรีวิวก็คือรีวิวรถเดิมๆจากโรงงานเลยนะครับว่ามัน S Limited ยังไงนะเริ่มกันที่ด้านหน้าเลยนะครับคือสองคันนี้กายบอกก่อนมันเหมือนกันต่างกันที่ระบบเกียร์ระบบขับเคลื่อนนะครับผมเริ่มกันที่ด้านหน้าสติกเกอร์ลาย racing สีมันเป็นสีแดงเลือดหมูนะครับผมตัดกับสีเทานะครับที่กระโปรงหน้าแล้วก็กระจังหน้าเป็นสีดำเงาแบบนี้นะครับผมไฟด้านหน้าเป็นโปรเจคเตอร์นะครับหลอดสูงต่ำในหลอดเดียวกันสุดยอดนะปลอดภัยสว่างแน่นอนแล้วก็มี daylight เป็นเขี้ยวยักษ์ตรงนี้นะ ทั้งสองข้างเลยสวยนะตามมาด้วยตัว C โครเมียมนะครับคู่หน้าสวยๆแบบนี้เดิมๆจากโรงงานนะครับผมแล้วก็ถัดมาที่ไฟตัดหมอกกับไฟเลี้ยวอยู่ที่ตำแหน่งตรงนี้นะครับด้านล่างแล้วก็นี่สเกิร์ตหน้านะครับก็เป็นขาวตัดกับเลือดหมูตามคอนเซปต์ของ S Limited นะครับที่ทางมิตซูเขาทำมานี่แบบนี้เลยเป็นสีเลือดหมูตัดกับขาวนะครับก็สวย มาดูที่ด้านข้างกันต่อนะครับก็นี่สติกเกอร์เทาสีเลือดหมูมีศูนย์หนึ่งมิตซูบิชินะติดทั้งคันแบบนี้นะครับแล้วก็เพิ่มสติกเกอร์ที่บันไดข้างเป็นสีแดงเลือดหมูนะครับผมแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเจ้ามิตซูบิชิไทรทัน S Limited คันนี้จะได้ล้อ สิบแปด ทั้งออโต้และ manual เลยนะครับก็ดีนะครับผมกลายว่าก็เพิ่มความปลอดภัยของเวลาเราขับรถเกาะถนนเพิ่มศักยภาพเพิ่มสมรรถนะในการใช้รถนะครับเพราะว่าล้อมันใหญ่เนอะก็จะได้เป็นล้อขอบ สิบแปด รหัสยางก็ สองหกห้าทับหกศูนย์ อาร์ สิบแปด นะครับผมอันนี้เป็นยางของ Bridgestone นะล้อทำสีเป็นสีดำเงาแบบนี้จากโรงงานเลยนะครับสำหรับเจ้า S Limited นะหูช้างสีดำพร้อมไฟเลี้ยวแน่นอนครับมิตซูชอบความปลอดภัยฉะนั้นเรามีไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างนะครับผมแล้วก็เบ้ามือจะเป็นสีดำเงาแบบนี้จากโรงงานเช่นกันนี่เห็นสัญลักษณ์ Immobilizer ไหมระบบการขโมยของมิตซูนะมีให้โห เยี่ยมครบครันแล้วเดี๋ยวตามกายไปดูที่ด้านหลังกันต่อเลย อ่าสำหรับกล้องมองหลังนะครับก็มีมาให้เลยสำหรับรุ่น S Limited นะครับผมพร้อมไฟเบรกดวงที่สามนะครับแล้วก็ส่วนไอ้ฝาผ่อนแรงนี้มีแถมให้อยู่แล้วครับเดี๋ยวก่อนปล่อยรถเดี๋ยวทางกายจะติดตั้งตัวผ่อนแรงนี้ให้ตัวผ่อนแรงฝาท้ายแล้วก็ชาร์จแบต wireless charger นะเดี๋ยวติดให้อันนี้คือของแถมมาตรฐานที่ลูกค้าจะได้จากกายอยากขายกายจัดให้นะครับผมอันส่วนอันนี้ก็บันไดท้ายนะครับผม นี่ก็มีขีบลายแดงเลือดหมูแบบนี้ทรงนี้ซิ่งซิ่งกันไปเลยแล้วเดี๋ยวไปดูช่วงโปรโมชั่นกับกายอยากขายกายจัดให้ครับเดี๋ยวเดี๋ยวแต่เดี๋ยวก่อนไปดูโปรโมชั่นเดี๋ยวไปดูด้านในว่ามันมีอะไรกันบ้างตามกันมา มาดูภายในกันนะครับว่าเจ้า S-Limited นี้ได้อะไรมั่งลำดับแรกเลยพิเศษ Limited จริงๆก็เป็นได้เบาะไฟฟ้านะครับผมเบาะไฟฟ้าคนขับนะเลื่อนแปดทิศทางนะครับผมเป็นเบาะหนังขีบแดงนะครับทั้งคันเกียร์ออโต้แอร์ออโต้นะครับผมปรับอุณหภูมิพัดลมได้ในตัวจอ display ตรงนี้รองรับ Apple CarPlay Bluetooth เสียบ ยู เอส บี ได้หมดเลยนะครับวิทยุวิทยุนะแล้วก็นี่เลยพวงมาลัย multifunction นะครับฝั่งซ้ายก็เรื่องของรับสายวางสายเพิ่มเสียงเบาเสียงเปลี่ยนเพลงนะครับผมส่วนด้านขวาก็เป็นเรื่องของ Cruise Control นะครับผมประมาณนี้เท่ๆหล่อๆเลยก็ครบครันนะมิตซูจัดให้เต็มอยู่แล้วเรื่องออปชั่นนะครับผมแล้วก็ฝั่งคันนี้ก็จะมีปรับแสงไฟรถได้นะครับให้มันสูงให้มันต่ำมันสามารถเลือกได้นะครับผมแล้วก็ปรับกระจกข้างไฟฟ้าประมาณนี้นะครับภายในเจ้า S-Limited และไปดูช่วงโปรโมชั่นกับกายอยากขายกายจัดให้เลยครับตามมา อ่ะแล้วก็มาช่วงสุดท้ายของคลิปนี้นะครับกับเจ้า Mitsubishi Triton S-Limited ตัว S-Limited นะครับหนึ่งเลยคือลายสติกเกอร์เท่ไม่เหมือนใครนะสองที่ได้ก็คือล้อสิบแปดนะครับเท่ๆแบบนี้สีดำนะครับผมสามเบาะไฟฟ้านะครับผมที่ได้ไปเฉพาะคนขับนะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับเจ้า S-Limited อะไรที่มันเป็น Limited นะครับกลายว่ามันน่าซื้อไว้ครอบครองของดีก็คือของที่น้อยไม่ใช่ของเยอะจะเป็นของดีไปซะทุกอย่างนะครับก็ฝากไว้คิดนิดนึงก็มาถึงช่วงโปรโมชั่นกับกายอยากขายกายจัดให้นะครับก่อนไปถึงช่วงโปรโมชั่นกายรบกวนฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ได้ที่ช่องทางต่างๆเดี๋ยวกายขึ้นไว้ให้ข้างล่างคลิปนะครับผมก็ฝากไว้นิดนึงสำหรับเจ้า Mitsubishi Triton S-Limited ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับอ่ะมาถึงช่วงโปรโมชั่นก็มันเป็นรถตัว limited นะครับอ่ะโปรโมชั่นก็ดาวเริ่มต้นที่สำหรับสี่ประตูตัวนี้นะ สี่หมื่นเก้าพัน บาท เพราะมันเป็นตัว limited นะครับผมแล้วก็หรือลูกค้าที่อยากจะได้ตัว limited แล้วแต่งเรามาออกแบบจินตนาการร่วมกันได้นะครับระหว่างลูกค้ากับกายอยากขายกายจัดให้นะอยากได้อยากเปลี่ยนล้ออยากใส่สเกิร์ตอยาก แต่งกายก็จัดให้ได้นะและวันนี้กายขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับเราพบกันใหม่คลิปหน้าครับ คอมเมนต์มาได้นะครับว่าอยากให้กายรีวิวรถรุ่นไหนของ Mitsubishi คอมเมนต์กันมาครับกายรออยู่วันนี้ไปก่อน บ๊ายบาย S-Limited